เอ้ยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ผมต้นไม้ แล้วก็อยู่กับ map Fisch อีกแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดประตูลับกันครับทุกคน อัปเดตนี้เนี่ยประตูเยอะมากครับ ก็คือมันจะเป็นประตูซ้อนประตูอะเปิดประตูนี้ไปเจออีกประตูหนึ่งอะไรประมาณนี้ ก็นั่นแหละครับ ประตูมันเยอะมาก ผมก็จะมาบอกนะครับว่าประตูแต่ละอันเนี่ยใช้อะไรในการเปิดบ้างเนาะ เงื่อนไขแรกเลยนะ ทุกคนนะครับจะต้องอยู่ในตอนกลางคืน แล้วก็เป็นสภาพอากาศ foggy ครับ สภาพอากาศ foggy เนี่ยสามารถใช้ totem smoke เรียกได้ครับ ก็หาจากไหนได้นะ ง่ายๆครับ อยู่หลังเกาะอ่าเกาะเห็ดครับ ก็คือ Mushgrove ก็สามารถเสกได้เลย ทีนี้ครับ พอครบเงื่อนไขแล้วเนี่ย ก็ให้ทุกคนนะครับ นั่งเรือไปที่เกาะเทราฟิน โอเค นี่ครับ พอทุกคนมาเนี่ย ทุกคนก็จะเจอกับสวิตช์ที่เรืองแสงอยู่ครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เดินตามสวิตช์ไปได้เลย อันนี้นะก็จะเป็นสวิตช์นะครับ เปิดถ้ำลับ อ่า ประตูแรก เดี๋ยวเข้าไปเนี่ย มันจะมีหลายประตูครับ อ่ะ นี่ครับ ประตูแรกก็เปิดได้เลย แล้วเราก็เข้าไปข้างในครับ ทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยเดินมา แต่พยายามอย่าไปโดนมันนะ อ่ะ นี่ครับ นี่ขนาดไม่โดนนะเนี่ย เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ผมก็ใช้เทคนิคกระโดดเอาอะ ผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ เออ แต่มันก็เข้ามาได้ครับ บางทีมันก็ไม่ต้องกระโดดนะ แล้วแต่ว่ามันจะจับเราเปล่า โอเค พอเราเข้ามาได้แล้วใช่ไหม ก็มันจะมีประตูไปชั้นต่อไปครับ ประตูไปชั้นต่อไปเนี่ย มาใช้ไอเทมสามชิ้นครับ หนึ่ง กุญแจ สอง หิน relic ครับ ติด enchant เอ้ยไม่ใช่ หิน relic ติด sparkling แล้วก็ moonwood ครับ moonwood ติด albino อ่ะ กุญแจ กุญแจหาได้จากไหน กุญแจนะครับ สามารถหาได้จากบ่อนี้เลยครับทุกคน สำหรับกุญแจเนี่ยก็หน้าตาเป็นงี้นะทุกคน Whisper ครับ อ่ะ พอเราได้มาปุ๊บ เราก็มาใส่ตรงกลาง ทีเนี้ยครับ ประตูหนึ่งอ่ะ มันใช้สามชิ้นใช่ไหม อย่างที่บอก ก็ อ่า ให้ทุกคนนะครับ ไปหาหิน relic ติด sparkling มาใส่อีกหนึ่งอัน แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ น่าจะเป็นไม้มั้ง ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนนะ แต่ลองเอามาใส่ดูครับ ไม้เนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ไม้ moonwood ซึ่งสามารถตกได้จาก snowcap แล้วก็ไปรีหา albino ครับ อ่ะ ทีนี้ทุกคนก็มาใส่ อ่ะ ประตูมันก็จะเปิดแล้วครับทุกคน ต่อไปครับ ชั้นต่อไป สำหรับชั้นต่อมาเนี่ย ทุกคนเดินมานะครับ ทุกคนก็จะมาติดประตู ไม่สามารถไปชั้นต่อไปได้ ของที่มันต้องใช้เนี่ยก็คล้ายๆกับชั้นที่แล้วครับ ก็มันจะต้องหากุญแจเนาะ กุญแจเนี่ยก็ตกได้จากบ่อนี้เลยครับทุกคน หน้าตาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ มันคนละอันกันนะกุญแจ อ่ะ โอเค พอเราได้มาปุ๊บ เราก็มาใส่ตรงกลางครับ ทีนี้เราก็จะต้องไปหาหิน relic นะครับ ที่มันติด shiny เนาะ อ่ะ เอามาใส่ครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือ Ancient Wood ตกได้จาก อ่า Sunstone แล้วเราก็ต้องไปรีหา Darkness นะครับ อ่ะ รีให้มันติด Darkness ทีเนี้ยก็เอามาใส่ครับ อ่ะ ครบสามชิ้น ประตูมันก็จะเปิด เราก็ไปชั้นต่อไปได้เลย โอเค อ่า สำหรับชั้นนี้นะครับทุกคน มันไม่มี ไม่มีอะไรครับ มันมีแค่ quest เราก็สามารถเดินตรงไปชั้นที่สี่ได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาโผล่ที่ชั้นที่สี่ละ ชั้นที่สี่นะครับ มันก็จะมีประตูตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งบาน เนี่ย เราจะเข้ามาในห้องนี้ยังไงใช่ไหม ก็ให้ทุกคนนะครับ กลับไปที่ชั้นที่หนึ่ง ไปไล่เคลียร์ quest ตั้งแต่ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง แล้วก็ชั้นสามนะครับ ไอตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ อ่ะ ก็พอทุกคนนะครับ อ่า เคลียร์จนครบสามชั้นละ ทุกคนนะครับ ก็มา craft item กับไอตัวนี้ ทุกคนก็จะได้ item ที่มีชื่อว่า Amulet ครับ นี่ Dreamer Amulet หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็ให้ทุกคนเนี่ยถือเอาไว้ แล้วก็กด E เปิดประตูครับ ทีเนี้ยเราก็สามารถเข้ามาด้านในได้ละ อ่ะ แต่จะมีหนึ่ง quest ครับ สำหรับชั้นที่หนึ่งเนี่ย มันจะมี quest หนึ่งนะทุกคน มันจะชื่อ อ่า ชื่อนี้แหละ ชื่อ Dreamer Amulet เนี่ย ไอตัวนั้นอะชั้นหนึ่งอะทุกคนไม่ ไม่จำเป็นต้องเคลียร์นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดประตูไอตัวนี้ได้แล้วนะ ไอตัวนี้ก็ไม่นับครับ ไอตัวเนี้ย อ่า ถ้าทุกคนไม่ทำอะทุกคนก็ craft ได้เหมือนกัน คือสังเกตง่ายๆครับ เวลาทุกคนส่ง quest อะมันจะมี item ที่มีชื่อว่า Amulet ครับ ได้มาหนึ่งชิ้น ทำจนครบสามชั้นแล้วอะถ้าทุกคนมีห้าชิ้นแล้วนะครับ ทุกคนมา craft ได้เลย อ่ะ เอาแค่นี้พอ นับแค่ว่าห้าชิ้น ถ้ามีครบเนี่ย ยังไงก็ craft ได้ครับ แล้วก็เข้าห้องนี้ได้ด้วย จริงๆเนี่ย มันจะมีประตูนะครับ ที่เป็นประตูซื้อเบ็ดลับด้วย ทุกคนเห็นไอตัวรูปปั้นไหม ถ้าทุกคนกดอะครับ มันจะเปิดประตูให้ แต่ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกดทุกชั้นเลยนะ ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งจนถึงชั้นนี้เลย แล้วมันก็จะแอบอยู่ครับ เนี่ย พอทุกคนเปิดจนครบอะ มันก็จะสามารถซื้อเบ็ดได้นะ แต่เดี๋ยวผมอธิบายเป็นคลิปแยกแล้วกันเนาะว่ารูปปั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดหน่อยนะทุกคน ต้องขอโทษด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ประตูทั้งหมดเนี่ยก็มีประมาณนี้เลย ถ้าทุกคนชอบนะครับ หรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย